กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะนางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศลนะคะพร้อมด้วยท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานค่ะพร้อมด้วยท่านผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพลตำรวจโทศักดิ์ศิลาเผือกอ่ำและคณะผู้บังคับบัญชาและแขกผู้มีเกียรติถึงบริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีได้เดินทักทายแขกผู้มีเกียรตินะคะ ค่ะและอีกสักครู่นะคะเราก็จะมีพิธีนะคะ เปิดพิธีปล่อยแถวสร้างความเชื่อมั่นนะคะและดูแลความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ทั้งหมดเอา ต้อง ผมพันตำรวจตรีสมปราชเฉลิมเกียรติสารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยวสองกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งนำกำลังพลประกอบด้วยตำรวจท่องเที่ยวตำรวจนครบาลตำรวจสอบสวนกลาง ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองอาสาตำรวจท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่เทศกิจและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ มาเพื่อร่วมพิธีปล่อยแถวสร้างความเชื่อมั่นและดูแลความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบแปด นายบัดนี้พร้อมแล้วครับ ระเบียบพัก
ใน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คุณอภิชัย ชัยเฉลิมกิจ รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่านทูตานุทูต ผู้แทนภาครัฐและเอกชน แขกผู้มีเกียรติ และผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน กระผมในนามของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวเพื่อสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ ตามที่รัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยว ควบคู่ไปกับการยกระดับความปลอดภัย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ ซึ่งคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้ตระหนักถึงความสำคัญ จึงได้บูรณาการทุกภาคส่วน จัดพิธีปล่อยแถว เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรกระผมขอเรียนเชิญ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้กรุณากล่าวเปิดและทำพิธีปล่อยแถว เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในช่วงเทศกาลปีใหม่ ขอกราบเรียนเชิญครับ
กีฬา ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ผู้แทนผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ทูตานุทูต หัวหน้าหน่วยงานราชการ สื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติเป็นประธานเปิดโครงการปล่อยแถว สร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยของการท่องเที่ยวมิติใหม่ เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายกระตุ้นตลาดการท่องเที่ยวในประเทศ ดึงดูดนักท่องเที่ยวเพื่อสร้างรายได้ให้กับประเทศ มีความจำเป็นที่ต้องบูรณาการทุกภาคส่วน เพื่อนำประเทศไทยไปสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวคุณภาพ และรัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่จะส่งเสริมและสนับสนุนให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ ขอขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอปล่อยแถว สร้างความเชื่อมั่น ด้านความปลอดภัยของการท่องเที่ยวมิติใหม่ เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ค่ะ
แสดงความเคารพรัฐมนตรีว่าการ
แห่งชาติค่ะ ประกอบไปด้วยท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์สัจธรรมผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทศักดิ์ศิลาเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัยผู้บัญชาการสำนักง งานตรวจคนเข้าเมืองค่ะและผู้แทนจากสถานทูตท่านเอกอัครราชทูตจากสวิตเซอร์แลนด์และจากจากแคนาดาค่ะ ในการปล่อยแถวค่ะและเพื่อให้พิธีสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะดิฉันขอเชิญชวนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะรวมถึงพี่น้องประชาชนบริเวณใกล้เคียงนะเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้นะคะร่วมกันให้สัญญาณนับถอยหลังไปพร้อมกันค่ะ
For opening ceremony, our chairperson will touch the eyeball to give a signal for opening ceremony. Ladies and gentlemen, please count with us in five, four, three, two, one.
ค่ะ นะคะเคลื่อนเคลื่อนผ่านไปก่อนนะคะเซกเวนะคะของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวสายตรวจจักรยานนะคะของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวค่ะซึ่งเข้าได้ในทุกแหล่งทุกชุมชนนะคะในทั่วประเทศไทยค่ะและเป็นการประหยัดพลังงานนะคะและเราได้รับความร่วมมือจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะมีสายตรวจรถจักรยานยนต์นะคะจากตำรวจนครบาลค่ะ ค่ะแล้วก็ยังมีกำลังพลนะคะซึ่งประกอบกำลังนะคะจากนครบาลนะคะจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตำรวจสอบสวนกลาง ค่ะและขออนุญาตให้แขกผู้มีเกียรติเซตที่หนึ่งยืนอยู่บน
Delegation from embassy to take a photo all together with us.
นะคะภาคส่วนเอกชนและต่างประเทศค่ะให้ความเชื่อมั่นกับนักท่องเที่ยวนะคะว่ามาเดินทางในประเทศไทยปลอดภัยแน่นอนค่ะภายใต้การดูแลรักษาความปลอดภัยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะซึ่งมีทุกหน่วยงานนะคะในการบูรณาการกำลังร่วมกันค่ะ
The representative from government agency to take photo all together.
ตำรวจจาก ตำรวจนครบาลนะคะกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตำรวจสอบสวนกลางนะคะจากกองปราบปรามค่ะตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์ค่ะสุนัขตำรวจและนายตำรวจผู้ควบคุมนะคะจาก เค ไนน์ Department ค่ะ นอกจากนี้นะคะในส่วนของวัสดุอุปกรณ์นะคะเรามีรถจักรยานยนต์ค่ะเซกเวนะคะรถจักรยานยนต์เรามาจากกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวและ ตำรวจนครบาลนะคะ ทั้งนี้ยังมีอาสาสมัครของตำรวจท่องเที่ยวนะคะซึ่งประกอบด้วยชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
ค่ะวันนี้ แห่งชาติ ตำรวจท่องเที่ยวเอง ก็พร้อมที่จะดูแลนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยว หยุดปีใหม่ ค่ะ ค่ะแล้วก็ในพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวหนาแน่นค่ะทางตำรวจท่องเที่ยวเองก็มีโมบายไปดูแลความเรียบร้อยแล้วก็ความปลอดภัยให้กับ เมื่อวานนี้ค่ะเรามีอินฟลูเอนเซอร์จากจีนมาเกือบร้อยค่ะก็ จากสำนักงานตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็ตำรวจจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจท่องเที่ยวเข้าไปดูแลค่ะ มีโดรนดูแลความปลอดภัยแล้วก็มีรถโมบายด้วยค่ะ
ตัวเลขของ ในประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะท่านมันจะ
ค่ะจริงๆแล้วทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเคยประเมินไว้ว่าปีนี้เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ล้านคนแต่ว่าตัวเลขล่าสุดนะคะที่ที่ดูมาเมื่อวานนี้นะคะ ท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านกว่าแล้ว ว่าถ้าสิ้นปีไปแล้วเพราะว่าทุกวันค่ะมีนักท่องเที่ยวต่าง วันละกว่า หนึ่งแสน คนกำลังลุ้นกันอยู่ว่าจะถึง ยี่สิบแปด ล้านหรือไม่ค่ะก็ ตัวเลขที่น่าพอใจนี้นะคะ
เอออย่าง อ่าเรื่องที่ตำรวจท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะมีมีสิบแหล่งท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ ไหนบ้างคะในสิบแหล่ง
เอ่อท่านผู้จัดการอยากจะ อธิบายสักนิดนึงไหมคะค่ะ
ครับเชิญครับ คือ ก็จะเป็นแลนด์มาร์คของประเทศไทยนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างในภาคกลางกรุงเทพเนี่ยก็จะมีในส่วนของที่ตอกข้าวสารนะครับ ซอยนานานะครับถัดออกไปก็จะเป็น Walking Street ของที่ชลบุรีนะครับวัดชัยวัฒนารามขึ้นไปทางเหนือก็จะเป็นชุมชนท่าแพ นะครับพอออกไปตรงลงไปทางใต้ก็จะเป็นในส่วนของที่ถนนบางลาภูเก็ตนะครับของที่ ของที่เกาะสมุยนะครับแล้วก็ที่โรงแรมลีการ์เด้นของที่ หาดใหญ่นะครับก็จะเป็นสิบแหล่งท่องเที่ยวที่มีการบริหารจัดการนะครับที่ท่านรองผบตรท่านผู้ช่วยนะครับขับเคลื่อนในเรื่องของ ซี ซี โอ ซี นะครับก็จะ ภาครัฐและเอกชนนะครับที่ร่วมมือกันนะครับเราก็จะดูโฟกัสไปในส่วนของที่จะดูแลนักท่องเที่ยวได้ให้เกิดความปลอดภัยมั่นใจครับ
แล้วอย่างในสิบสถานที่เนี้ยค่ะเราได้มีการส่งอ่าตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยค่ะลงไปปฏิบัติการอย่างไรบ้างคะแบบว่าร่วมกับเอกชนนี้ร่วมกันร่วมมือกันในด้านใดบ้าง
ก็ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ครับได้มีการประชุมทั้งในส่วนของภาครัฐและก็บูรณาการร่วมกับทุกหน่วยนะครับที่ของสำนักงานชาตินะครับที่ไปปฏิบัติงานด้วยกันนะครับก็มีความร่วมมือนะครับแล้วก็ รวมทั้งในส่วนของหนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับซึ่งขณะนี้นโยบายของท่านผบตรท่านรองผบนะครับในเรื่องของการที่เชื่อมของผู้แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งมาจนถึงศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าห้าของเรานะครับเรามีความพร้อมในส่วนของห้าภาษานะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็มีความมั่นใจว่าจะสามารถที่จะรับในส่วนของการรับแจ้งการระงับเหตุให้กับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีครับ
ค่ะ ท่านรัฐมนตรีค่ะตรงในส่วนของ ในการที่จะเปิดผับ ตีสี่เนี่ยค่ะที่ออกที่วันนี้จะเปิดแต่เช้าเนี่ยค่ะท่านตอนตรงนี้เรามีได้มีการช่วยดูแลอย่างไรบ้างคะเนื่องจากว่าอาจจะมีการขายสุราจนมึนเมาโน่นนี่นั่นเนี่ยค่ะเราจะมีการ
ไปถึง ตีสี่ใช่ไหมคะค่ะ อันนี้ค่ะเราก็มีการเปิดมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีการดูแล มหาดไทย ทางตำรวจเองค่ะตอนนี้ก็อยู่ในความเรียบร้อยนะคะก็ไม่ไม่มีเหตุอะไรแต่ก็ได้มีการโปรโมทกันค่ะว่าถ้าเมาแล้วไม่ไม่ไม่ ให้เรียกแอปมาหา หรือให้คนที่ไม่ไม่ไม่เมามามารับกลับ เพื่อป้องกันการเกิดเหตุค่ะ
อย่างสุดท้ายนี้เราอยากฝากอะไรถึงประชาชนในช่วงปีใหม่นี้บ้าง
ค่ะ ปีใหม่แล้วนะคะก็ขอให้ประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะก็มีความสุขแล้วก็ได้มีการท่องเที่ยวกับครอบครัวและ ก็เดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วก็คิดสิ่งใดก็สมหวังในทุกๆสิ่งที่ปรารถนาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับนะรวมถึงท่านผบตร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้มอบหมายให้ผมเนี่ยรองผบตรและรวมถึงท่านผู้ช่วยภาคภูมิพัฒน์ผู้ช่วยผบตรเนี่ยกำกับดูแลงาน เรื่องความปลอดภัยนะ งานจราจรนะครับนะเข้ามา ร่วมในพิธีนี้ ในวันนี้ก็เป็นการแสดงกำลังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในพื้นที่ที่เป็นแลนด์มาร์คของประเทศไทยก็คือเซ็นทรัลเวิลด์นะครับถือว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่มีการ การเข้าดาวนะครับและนักท่องเที่ยวเนี่ยทั้งคนไทยและคนทาง ต่างประเทศเนี่ยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นการปล่อยแถวสร้างความเชื่อมั่นในวันนี้เนี่ยก็เป็นการแสดงกำลังนะให้เห็นว่า ตำรวจท่องเที่ยวตำรวจพื้นที่นะก็พร้อมนะที่จะดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวไม่ใช่แต่เฉพาะชาวต่างประเทศนะครับรวมถึงคนไทย วันนี้ในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับนะผมเองก็ได้สั่งการให้ ตำรวจท่องเที่ยวนะครับบูรณาการแผนการตรวจร่วมกับตำรวจท้องที่นะตำรวจตมนะครับนะแล้วก็ลงไปในแหล่งท่องเที่ยวเมืองรองนะครับนะ ในบริเวณจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเมืองรองทั้งสิ้นนะครับนะจะต้องมีเจ้าภาพนะครับคำว่าเจ้าภาพก็คือผู้ที่ดูแลรักษาความปลอดความปลอดภัยเช่น พื้นที่ลึกเข้าไปนะครับนะเช่นน้ำตกต่างๆอาจจะไม่มีตำรวจท่องเที่ยวอยู่ก็จริงแต่ต้องมีเจ้าของพื้นที่เจ้าของพื้นที่เช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะหรือไม่พื้นที่เป็นอุทยานแห่งชาติก็ต้องเป็นหัวหน้าเขตอุทยานแห่งชาติซึ่งต้องเชื่อมต่อติดต่อสัมพันธ์กับผู้กับโรงพักนะครับนะเพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยเราต้องลดความสูญเสียให้ได้มากที่สุดนะเราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวเป็นโอกาสที่ประเทศไทยเราเนี่ยนะจะได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวทั้งโลกนะครับที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาสู่ประเทศไทยเพราะเมื่อเขามาแล้วนะครับเขาปลอดภัยเขากลับไปก็จะบอกญาติพี่น้องเขาว่ามาประเทศไทยนั้นปลอดภัยนะแล้วก็อยากจะมาอีกนะครับผม
อย่างตัวเลขของตรงนี้ค่ะท่านที่หลั่งไหลเข้ามาตอนนี้ใช่ไหมคะแล้วมีการฟรีวีซ่าคนจีนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีในเรื่องของมิจฉาชีพที่จะแอบอ้างเข้ามาเป็นนักท่องเที่ยวเรามีมาตรการในการดูแลส่วนนี้อย่างไรบ้างคะท่าน
ครับ วันนี้ยอมรับนะครับถึงแม้ว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยยังเดินทางมาประเทศไทยเนี่ยไม่มากนะครับนะจากที่เราเห็นอยู่แล้วสภาพก็จริง ส่วนนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นไปทั้งโลกนะเพราะว่าตอนนี้ต้องเข้าใจว่าสภาวะเศรษฐกิจของประเทศจีนเนี่ย ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีมากนักนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้รัฐบาลจีนก็เลยส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยวในประเทศจีนนะครับนะเพราะฉะนั้น ในส่วนหนึ่งเหมือนกันเมื่อเปิดฟรีวีซ่าแน่นอนนะครับนะย่อมมีมิจฉาชีพเข้ามาแต่ส่วนนี้เนี่ยเราก็มีมาตรการในการคัดกรองนะมีไบโอเมตริกนะครับในการตรวจสแกนอยู่แล้วมีระบบการจดจำใบหน้านะครับระบบการจดจำข้อมูลชีวภาพต่างๆนะครับซึ่ง ในมาตรการคัดกรองต่างๆวันนี้ผมเองก็กำชับตำรวจตมทั้งสนามบินทั้งด่านแนวชายแดนต่างๆนะครับให้เข้มงวด กวดขันทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราดูจากยอดสถิติในวันนี้ตั้งแต่เปิดฟรีวีซ่ามานะครับยังยังไม่มีอาชญากรรมหรือยังไม่มีกลุ่มบุคคลที่เข้ามาเพื่อก่อเหตุหรือเข้ามาเพื่อ หรือไปก่อเหตุในประเทศหนึ่งแล้วมาอาศัยประเทศไทยเป็นแหล่งพักพิงนะวันนี้ยังไม่มีนะครับและอย่างหนึ่งผมก็เน้นย้ำให้ตมเนี่ยกวาดล้าง โดยใช้เขาเรียกว่ามาตรา สามสิบแปด บุคคลที่ อยู่เกินระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดหรือที่เรียกว่า overstay นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราปิดล้อมตรวจค้นนะกดดันนะหอพักบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์โรงแรมนะครับรวมถึงในเทศกาลปีใหม่นี้เราก็มีการเฝ้าระวังบุคคลที่จะขึ้นมาก่อเหตุต่างๆนะวันนี้ผมขอยืนยันว่า ในพื้นที่ที่มีการเข้าดาวทั้งหมดนะครับนะตำรวจเรามีความพร้อมนะเราจะทำให้บรรยากาศในการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นไปอย่างปลอดภัยนะก็ขอให้ทุกคนคนไทยเนี่ย ที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวและ อยู่ในพื้นที่เองก็ตามหรือนักท่องเที่ยวต่างประเทศก็ตามเนี่ยขอให้มีความเชื่อมั่นนะในหน่วยกำลังทั้งหมดนะวันนี้เรามีความพร้อมที่จะทำให้ทุกพื้นที่มีความปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ มานะ ได้ครับดีดีพี่ดีไปจอดปุ๊บ เออเขาได้เชื่อมั่นใช่ใช่เพื่อน คุณมีไปเข้ามาถ่ายรูปด้วย จ้า ครับครับ หน้าคุณคุณนะ หน้าคุณคุณ เกิดเกิด การ